เจริญธรรมสามีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวจากชุมชนศีรษะอโศกจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เป็นข่าวความคืบหน้าของผู้ป่วยภายในชุมชนศีรษะอโศกค่ะ หลังจากที่พี่ทีมงานสื่อบุญนิยมทีวีของศีรษะอโศก ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะเดินทางกลับจากงานมหาปวารณา จังหวัดนครปฐมอาการล่าสุดตอนนี้ของพี่พงศักดิ์สายแก้วหรือพี่พงษ์และพี่สุทธิธรรมหงทอง หรือพี่ต้นจิ๋วสามารถกลับมาทำงานได้ปกติแล้ว ส่วนอาการของพี่ตั้มวิษณุ หลังจากที่ได้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ขณะนี้ทางโรงพยาบาลได้อนุญาตให้กลับมาพักรักษาตัวต่อที่ชุมชนศีรษะอโศก เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2557 โดยมีพี่โก้ฟ้าฉาย และทีมงานนักเรียนปวช สาขาธุรกิจสถานพยาบาล เป็นผู้รับดูแล โดยนำศาสตร์แพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือกมาดูแลรักษา นอกจากนี้ยังมีคุณป้าใจร่ม และคุณแม่ของพี่ตั้มที่ช่วยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ซึ่งในขณะนี้อาการของพี่ตั้มก็ดีขึ้นเป็นระยะระยะค่ะ แต่ยังคงมีอาการปวดบริเวณก้านคอ ไหล่ด้านขวา และยังทรงตัวได้ไม่ดีนัก ต้องใช้เวลาพักฟื้นสักระยะหนึ่งค่ะ ไอ้ตั้มคะตอนนี้อาการไอเป็นยังไงเนี่ยคะ
อาการอ้ายตอนนี้ก็อาการดีขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
มีเจ็บหมองใดบ่คะ เจ็บไหล่เจ็บต้นคออิหยังบ่คะ
ก็เจ็บก็เจ็บหม้อง
ค่ะ
ไหล่ครับ ข้างขวา ขอคิดกันนะครับ เวลาขับรถขับลาอิหยังก็บ่ควรประมาทนะครับ
ค่ะ
ควรมีสติอยู่ตลอด
ไอ้ตามเขาโรงพยาบาลนำตอนนี้อาการดีขึ้นจั่งใดแหน่คะ
ดีขึ้นกว่าแต่ตอนเขาใหม่ๆพู้นตอนเขานั้นเขาสับสนหลาย ดูแลแพทย์แผนไทยก็ดีขึ้น เพราะว่ามันได้อบสมุนไพร
ฝากขอบพระคุณนะคะกับทุกท่านที่ให้กำลังใจคนป่วย ตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลทุกคนก็รู้สึกว่า ให้กำลังใจแล้วไปให้การเยี่ยมเยียน สม่ำเสมอนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณไปถึงพ่อท่านนะคะ ที่กรุณาไปเยี่ยมนะคะ
สำหรับอาการของท่านสมณะทองแท้วินิยธโร ที่ได้อาพาธเข้าโรงพยาบาล ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมา ด้วยอาการแผลติดเชื้อ และในวันที่ 26 พฤศจิกายน ทางโรงพยาบาลได้อนุญาตให้กลับมารักษาตัวต่อที่ชุมชนศีรษะอโศกแล้วค่ะ อาการตอนนี้ของท่านสมณะมีอาการดีขึ้น อาการอักเสบของแผลติดเชื้อลดน้อยลง แต่ยังคงต้องฉันยาแก้อักเสบอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้อาการก็ดีขึ้นตั้งเยอะละถ้าเทียบกับวันที่ป่วยหนัก จากการที่ได้อยู่โรงพยาบาลมาตลอดสัปดาห์เศษๆก็เห็นได้ว่าจากการที่เราเจ็บป่วยครั้งนี้นะซึ่งพยาบาลเขาก็บอกว่ามันเสี่ยงต่อการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด เพราะถ้าไปถึงขนาดนั้นนี่ก็คือนับถอยหลังได้เลย ไอ้สิ่งทั้งปวงก็มาจากการที่เราประมาทหรือว่า มักง่ายไปหน่อยขี้เกียจที่จะเอาใจใส่ในเรื่องของแผลเล็กๆน้อยๆก็ได้ง่ายคิดตรงนี้แหละว่าเราไม่ควรประมาทในความตายในชีวิตว่าเรายังจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย ไม่ประมาทและต้องเร่งทำความดีให้มากขึ้น
มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เป็นข่าวที่เด็กนักเรียนเกาหลีได้เข้ามาศึกษาดูงานที่ชุมชนศีรษะอโศกค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2557 เด็กนักเรียนเกาหลีจากโรงเรียนซีซังซาสคูลจำนวน 8 คน ครู 1 คน ได้มาศึกษาดูงานที่ชุมชนศีรษะอโศกของเรา เป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์ โดยมีความตั้งใจที่จะมาศึกษาวิถีชีวิตของชาวอโศก เช่น การฟังธรรม การทำเกษตรกรรม การทำน้ำยาอเนกประสงค์ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ที่โรงเรียน
안녕하세요.
How do you feel about Sisa Asok community?
I feel so good. Ecological environments and all the people friendly.
Sisasok is very comfortable and quiet, peaceful, so I can arrange my thinking.
ซึ่งที่โรงเรียนซีซังซานี้ก็มีวิถีชีวิตคล้ายๆชุมชนของชาวอโศก คือมีบ้าน วัด โรงเรียน มีการพึ่งพาตัวเอง นับถือศาสนาพุทธ มีพระที่คอยให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ ในการที่เด็กนักเรียนเกาหลีได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกค่ะ มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เป็นข่าวที่เด็กนักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกได้ร่วมลงแขกแพ็คข้าวค่ะ ในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันแพ็คข้าว เพื่อเร่งในการระบายข้าวออกจากโกดัง เตรียมที่จะรับซื้อข้าวใหม่ในฤดูกาลหน้า ภาวะวิกฤตข้าวในปีนี้ทำให้ชาวนาได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการจำนำข้าวในปีที่ผ่านมาทำให้ราคาข้าวถูกปรับลดลง จากราคาข้าวปีที่แล้วอยู่ที่ 17-20 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงมาเหลือเพียง 10-13 บาทต่อกิโลกรัม ทำให้ราคาข้าวในปีนี้ขาดทุนอย่างหนัก ไม่เว้นแต่ชุมชนศีรษะอโศก
นโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาล ทำให้ราคาข้าวเนี่ยมันผันผวนนะคะ จากปีก่อนเนี่ยเรารับซื้อข้าวอยู่ที่ราคากิโลละ20 บาท 7-20 บาท แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นราคาข้าวจริงมันก็ตกมาอยู่ที่แถวๆเนี้ยเขาซื้อกันที่ 10 บาทบ้าง 11 บาทบ้าง 2 บาทบ้าง แพงสุด 13 บาท
ซึ่งในปีนี้มีข้าวเปลือกค้างอยู่ในสต็อกอยู่ประมาณ 200 ตัน ต้องเร่งระบายข้าวออกจากโกดัง เพื่อเตรียมรับซื้อข้าวในฤดูกาลหน้า ซึ่งเป็นการช่วยชาวนาอีกทางหนึ่งค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการลงแขกที่ร่วมแรงร่วมใจระหว่างชาวชุมชนและเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้ชมหรือชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงขอร่วมงานโรงบุญ 5 ธันวามหาราชในครั้งนี้ที่ชาวชุมชนศีรษะอโศกได้จัดขึ้นค่ะโดยมีตารางกิจกรรมดังนี้ค่ะ ในวันที่ 1 จัดที่บ้านยายปรังบ้านบัวงามอำเภอเดชอุดมในวันที่ 2 จัดที่บ้านขวาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ 3 จัดที่บ้านกระแชงร้านสาครอำเภอกันทรลักษ์ในวันที่ 4 จัดที่บ้านร่องตาซุนตำบลทุ่งใหญ่จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ 5 จัดที่ชุมชนศีรษะอโศกวันที่ 6 จัดที่บ้านกระแชงบ้านคุณป้าเสมในวันที่ 7 จัดที่สุรินทร์อำเภอท่าตูมในวันที่ 8 จัดที่บ้านหมากหม้ออำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดจากชุมชนศีรษะอโศกค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเจริญธรรมสำดีค่ะ